อุ้ยผัดเผ็ดหมูป่ายั่วๆเจ้า โอ้น่ากินขนาด สวัสดีเจ้าวันนี้ต้อมจะมาเสนอเมนู ผัดเผ็ดหมูป่าแต่ว่าเราไปแวะกาดอะไรอย่างก็ ที่ไหนก็
แกมันแท
กาดบ้านทาเราก็เลยได้หมูป่ามา แล้วก็พริกแกงแล้วก็มีกระชายมีพริกไทยเรามาผัดเผ็ดหมูป่ากันเลยเจ้า ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง เราจะรอให้น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริก พริกที่เราซื้อมา สามถุงถุงละสิบบาทพริกแกงที่มันขายในกาดท่านเลย ลำเมาะ อืมใส่ข้าวผัด โปรดโทษที่ ผัดพริกแกงให้หอม แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หมูป่าลงไป โปรดโทษ กระเด็นสนๆ พริกแกงเฮาหอมได้ตีแล้วก็ใส่หมูป่าของเราลงไปอืม ได้เยอะนะเนี่ยเนาะ
อืม
เราใส่เครื่องลงไปเห็นมันก็จะเยอะมาก ใช่ สุดยอดเลยทุกคน จะผัดไปให้หมูป่ามันสุกแล้วเราเดี๋ยวเขาค่อยปรุงมาไทยมาพอเนาะน่ากินขนาด หลังจากที่เราผัดหมูป่าได้ประมาณห้านาทีนะทุกคนเติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็เราจะใส่มะเขือมะเขือนี่ปลาทีบซอยและแจกเกลือไว้แล้วมะเขือขาวเลยซอยไว้ตั้งแต่เช้า มะเขือบ่มีเศร้าเลยทุกคน ใส่มะเขือลงไป พร้อมกับ พริกไทยเม็ดใส่แบบยาวๆไปแบบนี้เลยเอาไว้หูด พริกไทย แล้วก็กระชาย กระชายโรยลงไปเลยนักๆโอ้โหค้อนตองโยกๆเรียบร้อย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน โอ้ยน่ากินขนาด น่ากินขนาด จิ้มก่อน จิ้มหน่อย อืม อร่อย อืมเขาอย่าปรุงเครื่องตัว มา ไข่ซอส ฝาเขียวลงไปนิดนึง น้ำปลาน้อย น้ำปลาเขาใส่มันนักนะ เพราะว่าพริกแกงมันมันมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลแหมน้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วย ผงปรุงรส รสดี เรียบร้อย ขนาดจิ้มต่อที่ยังหมดปรุงนะ มันก็ยังลำนะทุกคน พริกแกงเขาอร่อยมาก น่ากิน จิ้มหำล่อม อืม อร่อย มะเขือ กับพริกไทย แล้วก็กระชายเขาสุกได้ตีแล้วเขาก็ใส่ อย่างก็
ใบมะกรูดกับพริก
พริก กับใบบักขูดลงไปเลย ปิดท้าย แล้วเขาก็คนแป๊บหนึ่ง หอมใบบักขูดที่ ถ้าคือกลิ่นนะ มันโชยออกไป มันหอมขนาด พอแล้วทุกคน น่ากิน ผัดเผ็ดหมูป่ายั่วๆเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ต้อมกินลำมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากิน
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า แต่ว่าเราไปไหนมาก็
ไปลำปาง
ไปลำปางมา เราไปแวะกาดบ้านทาได้หมูป่ามาตีนหนึ่ง แล้วเราก็มาผัดเผ็ดตัวซอยบางๆเลย
แม่น
เออ แม็กกี้ แม็ก แม็กกี้ตัวเหรอ อ๋อ เออ กับไข่ดาวสี่แก่น ใส่แม็กกี้เลย ใส่แม็กกี้เลย เราจะกินกันแล้ว กินนี่ก่อน กินน้ำโคกก่อน น้ำโคก อ่า เหมาะ กินเลย ที่บีเขานึ่ง
อืม
กินหน้าบ้านเลยนะทุกคน ก็จะกินข้าวหุง มา เริ่มเลย น่ากินมาก อืม พริกไทย อืม อืม เนาะ อืม อร่อย พริกแกงเป็นหมอเนาะ
อืม
<laughs> มันยาวล้ำ
อืม
<laughs> ไข่ดาว โอ้ แม็กกี้ในตำนาน ก็อัน
คือฝุ่นประกอบ
อืม ที่คุณบอกก็บอกค่อยได้กิน ไข่ดาว อืม ไม่จะใส่ถึงแกนได้หรอ
ได้อยู่ก้า
พอก่อน <laughs> ไม่ได้
ถ้ามันมากินหมูป่าก่อนก็กินไข่ดาวนี่น่าจะได้อยู่
อืม อืมเหมาะ น้ำมันนะ มีตั้งหน้า ก็ดีมันเอามันไปไว้หน้าไปเห็นเนาะ
อืม
แล้วตัวจีน้ำมันที่ไหน
เกาะหูดเนี่ยเหรอ
อืม อืม ลำ อืม ไข่ดาว อืม มันเหนียวมาก
อืม
อืม ต้นแก้ว
อืม
อืม เหมาะ กระชายกระชาย กระชาย ใบบักคูด พริก หมูป่า มะเขือ ตัวมะรุน อืม ซอสออกหน่อยเค็ม อืม ผมดึงแกนเลยอ่ะ อืม
มาได้ก้า
ต้องเคี้ยวในปากให้หมดก่อน
ถ้าอยากเป็นแกต้องหัวไป
<laughs>
อืมเอาแล้ว
น้อยแล้วต้อง โอ้ อืมลำเผ็ดร้อนฮะล้น <laughs> ล้น อ๋อ
อืม เกือบ ใหญ่ไปหน่อย
อืม พริกไทยสด ไม่หลังเหรอพริกไทยดำ <laughs> ใส่สด อืม อืม
กำเกิงนี่ได้เหรอ
เหมาะ แม่ว่าลำอ่ะ
อืม
พริกแกงเขาลำเนาะ
อืม
ส่วนเนื้อจะไม่เหนียวนะทุกคน ส่วนหนังก็จะไม่เหนียว มันจะเหนียวส่วนนี้ ส่วนที่ติดกับหนังอะเหนียว หนังข้างบนไม่เหนียว เนื้อไม่เหนียว แต่ก็ไม่ได้เหนียวนะ
อืม
มักกินได้อยู่ อืม อืม
เริ่มเผ็ดฮ้อนแล้ว
อืม หมูป่าพริก กระชาย เยอะๆ ต้อมชอบกระชาย ตรงนี้ใส่เป็นอันทึบเลยเด้อ เป็นผ้าเกิ่งอะ แบบควาบควาบควาบ นี่ อะไรอย่างก็ กระชาย ใบมะกรูด ใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูด อืม เหมาะ อืม เต็มปาก อืม ลำเลยเนาะ
ทำก็
น่ะจนแก้ว จึ้ง <laughs> อืม
อืม
เนาะ มากิน น่ะ
กิน
ไปทอมไปไปลองเงี้ยกันเด้อทุกคนเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะเหมาะ เริ่มจะอิ่มแล้วนะ
ก็เริ่มอิ่ม
อืม อิ่มห้องกินไข่ดาวอะ ปกติไข่ดาวสองฟองก็อิ่มแล้ว <laughs> อืม เหมาะ ผัดเผ็ดหมูป่าอืมอะไร
จบตรงนี้ก็ตัว
ไม่เอาให้ อืม มันก็มา
กินเครียดมา
เออ
เนี่ยเคี้ยวไปแล้วเนี่ย
ดอกอะ
โหแต่มันดู
อ
เหลวไปหมดเลยื
ม อืม อืม พริกไทยดำเออ พริกไทยเม็ด
พริกไทยสด
ไม่ใช่ซอส เนาะ อาหารหน้าบ้าน อิ่มไหมเนาะ
เริ่มละ
สวยอืม
เข้าเหลือ
ลอง อืมเดี๋ยวก็มากินก่อน เป็นอย่างเอาไว้กินแมลงได้ ใส่จานไว้เอาไว้กินข้าวแมลงต่อ อืม เหมาะ จะเป็นมากบะเขือนะ
อืมเหลือไปเลยไง ก็มันเหมือนมันแบ่งพอดีว่าจีนอยู่นี่
อืม
มะเขืออยู่นี่
อืม แสดงหูก่อนว่ามันเหนียวถึงแบกอะ
อืม
ฝั่งนี้เป็นหมูค่อยกินจีนมันก็เลยมันจีนฝั่งนี้แต่กินจีนมันก็เลยเหลือบะเขือ
อ๋อ มะเขือมันนักโคตรง่ายเดียวเลย
มะเขืออร่อยมันมันหวานเนาะมันแบบเศร้าเลยเนาะ
อืมมันกรอบดี
ถ้าตัวซอยไม่เหมือนเนาะ
หมด ต้องซอยแจ่น้ำเกลือไว้
อืม เขาลืมตัดปกคลิป เป็นเมนูที่แนะนำเหมาะ อืม เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน แล้วกินน้ำขวด เย็นเย็น อืมเหมาะ อย่างใดวันนี้ต้อมขอตัวลาเพียงแต่อี้นะเจ้า กินมะมดเนาะสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย